สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกันนะคะ กับหัวข้อคำทำนาย คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนใหม่ หรือว่าจะได้กลับไปคืนดีกับคนเก่า เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาดูเส้นทางความรักของคุณที่ผ่านมานะคะ เส้นทางความรักในอดีตของคุณที่ผ่านมาคุณพบเจอกับอะไรมาบ้างนะ ได้ไพ่ The Tower ได้ไพ่ The Hierophant แล้วก็ได้ไพ่หกไม้นะคะ ตามมาด้วยไพ่ Hermit นะ ปกติคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีพื้นที่ส่วนตัวสูงนะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสังคมนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัว นะ เป็นคนที่เปิดใจให้กับคนยาก คุณไม่ใช่คนที่จะรักใครง่ายๆ แต่ในเรื่องของความรัก ถ้าคุณรักใครแล้วเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะมั่นคงกับคนที่คุณรักมากๆ เส้นทางความรักของคุณส่วนใหญ่จะเป็นเส้นทางความรักที่ค่อนข้างจะเรียบง่าย นะคะ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวานะเหมือนกับว่าคุยกันไปเรื่อยๆ เคยคุยยังไงก็คุยกันไปเรื่อยๆแบบนั้นน่ะ นะคะ แต่ว่าบังเอิญคนที่เข้ามาคบหาคุณหรือความรักในอดีตของคุณ คนในอดีตของคุณเนี่ย คนคนนี้น่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีสีสัน นะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบว่าเรียบๆเรื่อยๆ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันน่าเบื่อสำหรับเขา นะคะ แต่ในขณะที่ตัวเราเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบนี้ สไตล์แบบนี้ ความรักแบบนี้ เรียบๆง่ายๆ แต่มีความมั่นคง นะคะ มีความจริงใจให้กับคนที่เรารัก นะ เพราะฉะนั้นในเส้นทางความรักคุณที่ผ่านมาเนี่ย ระหว่างคุณและเขาคนนั้นเรียกว่าคนละสไตล์กัน นะคะ เราเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย เป็นคนที่นิ่งๆ เป็นคนที่เงียบๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยคุย แต่สำหรับเขาแล้วเขาไม่ใช่ นะคะ เขาเป็นคนที่ชอบพูดชอบคุย นะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบสังสรรค์ชอบเฮฮาชอบมีเพื่อน ชอบไปไหนมาไหนของเขา ในขณะที่เราเป็นคนที่ชอบที่จะอยู่กับตัวเอง ชอบที่จะอยู่กับที่ ไม่ค่อยชอบไปไหนมาไหน นะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตเรียบง่ายของเรา มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณกับเขาน่ะมีสไตล์การใช้ชีวิตที่ค่อนข้างต่างกัน นะ มันก็เลยทำเป็นอีกชนวนเหตุหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์คุณในอดีตเนี่ย มักจะจบลง นะคะมักจะจบลงมักจะไปไม่ถึงฝั่งนะคะหรือคบกันไม่นานเนี่ยสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์เขาก็แปรเปลี่ยนไปนะในตอนนี้ในเวลานี้ตัวคุณเองคุณก็กลับมาอยู่กับตัวเองกลับมารักตัวเองถึงแม้คุณอาจจะมีความเหงาบ้าง มีการคิดถึงเขาบ้าง นะคะแต่คุณก็อยู่ของคุณได้แล้วนะคะได้แต่เก็บความรู้สึก คิดถึงเอาไว้ในใจได้แต่เก็บความเหงาความโดดเดี่ยวเอาไว้ในใจ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะ แล้วคนนั้นของคุณคนในอดีตของคุณตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ไพ่สองดาบค่ะ ไพ่เจ็ดไม้ค่ะ ไพ่เด็กไม้ แล้วก็ไพ่จัสติกนะ ในตอนนี้เวลานี้เขาก็ยังไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตนนะก็เหมือนกับว่าเขาก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะคะแต่ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับใคร ในตอนนี้เขาเองเขาก็อยู่กับตัวเองนะคะแต่มีคนคุยนะคะเขาก็มีคนคุยของเขาเรื่อยๆอยู่แล้วนะสำหรับคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ชอบพูดชอบคุยอย่างที่บอกนะคะในตอนนี้เขาก็โสด แต่มีคนคุยเขาคือเขาโสดแบบมีคนคุยแต่เราโสดอยู่ในสถานะโสดแบบโสดจริงๆคือไม่มีใครเลยแล้วก็ไม่ได้คุยกับใครเลยนะ แล้วชีวิตคุณในปัจจุบันจะเป็นยังไงต่อไป ชีวิตคุณในปัจจุบันได้ไพ่ The Emperor ได้ไพ่หนึ่งไม้ค่ะ ได้ไพ่แปดเหรียญค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ The Magician นะคะชีวิตคุณปัจจุบันคุณก็มีความสุขกับตัวคุณเองคุณโฟกัสมาในเรื่องของการทำงานนะคะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการวางแผนชีวิตของตัวเองเนาะมีความสุข กับในเรื่องของงานเรียกว่าคุณใช้เวลานะคะใช้เวลาใช้ใจ ในเรื่องของการทำงานมาโฟกัสในเรื่องงานนะคะจะได้ไม่เครียดจะได้ไม่ต้องไปนั่งคิดถึงเขานะเพราะว่าเวลาคุณอยู่ว่างๆทีไรหรือเขาเรียกว่าอยู่คนเดียวทีไรอ่ะถ้าว่างไม่มีอะไรทำเนี่ยคุณมักจะย้อนไปคิดถึงเขา นะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้คุณจึงใช้ในเรื่องของการทำงานทุ่มเทในเรื่องของการทำงานเอาเวลาไปทำงานไปหาเงินนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องคิดถึงเขานะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีเวลาว่างให้ตัวเองรู้สึกเหงานะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วมุมมองความรักของคุณในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง ได้ไพ่9เหรียญค่ะคุณเปิดใจยากเลยแหละหลังจากนี้ไปคุณไม่ใช่คนที่เปิดใจให้ใครง่ายๆกันแล้วนะคะ ได้ไพ่8ดาบมีความกลัวถ้าจะเริ่มต้นใหม่กับใครเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะระแวงละคุณค่อนข้างที่จะกลัวละ นะและถ้าคุณจะเปิดใจให้กับใครเนี่ย คือต้องบอกเลยว่ามันไม่ง่าย นอกจากคนคนนั้นเนี่ยจะต้องพิสูจน์ตัวเขาเองนะคะว่าการเขาเข้ามาเนี่ยเขาคิดที่จะมาชัดเจนคิดที่จะมาจริงจังกับคุณ นะคุณจะเป็นคนที่ปกติคุณไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของความรักอะไรใดๆอยู่แล้ว มาเพราะอย่างที่บอกคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกในเรื่องของความรักอะไรมากสักเท่าไหร่ นะคะแล้วพอคุณเจอเหตุการณ์ในการผิดหวังในอดีตเนี่ยก็เลยยิ่งทำให้คุณเป็นคนที่เปิดใจยากขึ้นไปอีกนะมุมมองความรักของคุณคุณยังมองว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่นะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่กล้าที่จะเปิดใจแค่นั้นเองเพราะคุณกลัวว่าคุณจะโดนทำให้ผิดหวังเสียใจอีกหรือไม่คนที่เข้ามาใหม่คนนี้เขาจะจริงจังและชัดเจนกับคุณหรือไม่นะคะนี่คือเขาเรียกว่าคุณคิดไปเยอะเลยนะคิดไปต่างๆนานากับการที่จะมีความรักครั้งใหม่ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าแล้วถ้าคุณมีความรักครั้งใหม่นะคะความรักครั้งใหม่คุณจะได้เริ่มต้นกับคนใหม่หรือว่าจะได้กลับไปคืนดีกับคนเก่า ได้ไพ่5เหรียญค่ะ ได้ไพ่7ถ้วยค่ะ ได้ไพ่เดอะสตาร์ ได้ไพ่3ดาบนะคะการที่คุณจะกลับไป คืนดีกับคนเก่าเนี่ยดูแล้วค่อนข้างยากมาก เพราะในตอนนี้ เขาเรียกว่าคุณใช้บทเรียนในครั้งนั้นน่ะนะคะ ทำให้จิตใจคุณเข้มแข็งขึ้นก็เรียกบทเรียนการผิดหวังครั้งนั้นน่ะทำให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น เพราะฉะนั้นการที่คุณจะกลับไปหาเขาอีกน่ะมันค่อนข้างยากมากๆ เหมือนกับว่าเราเจ็บและจำนะคะบทเรียนครั้งนั้นน่ะสอนให้ เรารู้จักรักตัวเองแล้วก็ระวังในเรื่องของความถ้าจะให้ใจใครเนี่ยยิ่งทำให้คุณให้ใจคนยากขึ้น นะ ตัวเขาเองคนเก่าเนี่ยบางคนนะคะสำหรับบางคนบางเคสเนี่ย คนเก่าอาจจะมีการติดต่อมานะคะมีการติดต่อมาแต่การติดต่อมาของเขาเนี่ยเขายังมีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ นะแล้วจึงทำเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้คุณไม่เปิดใจให้กับเขาและคุณก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่าคุณจะไม่กลับไปอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนั้นอีกความสัมพันธ์ที่เขาไม่จริงใจความสัมพันธ์ที่เขามีตัวเลือกเยอะมีคนคุยเยอะความสัมพันธ์ที่เขามักจะมีคนอื่นๆในความสัมพันธ์ก็แล้วมักจะมีคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลานะคะทำให้เรามักจะต้องผิดหวังเสียใจในตัวเขาอยู่เรื่อยๆ และเขาเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยเขามักจะไม่ค่อยได้นึกถึงความรู้สึกเราด้วยนะอันนี้ก็คือคนเก่าของคุณนะ คือถ้าคุณจะกลับไปหาคนเก่าหรือกลับไปคืนดีกับคนเก่าเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะคุณไม่หวนกลับไปอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็คือคุณเดินหน้าอย่างเดียวแล้ว แล้วความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะคือใคร ได้ไพ่ควีนดาบ ได้ไพ่5ไม้ค่ะ ได้ไพ่ The Chariot แล้วก็ได้ไพ่2ไม้นะความรักครั้งใหม่ของคุณที่กำลังจะเข้ามาที่คุณกำลังจะได้เจอ นะคะเป็นคนทางไกล เป็นความรักครั้งใหม่แล้วก็เป็นคนทางไกลด้วยนะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนให้กับคุณนะ เขาจะเข้ามาด้วยความจริงใจเขาจะเข้ามาด้วยความจริงจัง นะคะควีนดาบเพียงแต่ว่าคุณอาจจะคิดเยอะขึ้นระวังตัวมากขึ้นกับการที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ แต่กับคนนี้ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะปิดกั้นว่าไม่ให้เขาเข้ามาหรือไม่คุยกับเขาก็ไม่ใช่ คุณก็มีการเปิดใจคุยกับเขานั่นแหละเพียงแต่ว่าคุณอาจจะใช้เวลาในการศึกษาดูใจเขามากขึ้น และประกอบกับความรักครั้งนี้เป็นความก็เรียกเป็นคนทางไกลด้วยอาจจะเป็นคนต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้ด้วยนะคะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันทางออนไลน์นะหรืออาจจะเจอกันจากการทำงานการติดต่อเรื่องงาน วันนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วรักครั้งใหม่ของคุณครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไปบ้าง จะราบรื่นมีความสุขไหม ได้ไพ่ Temperance ได้ไพ่ The Saint ได้ไพ่เก้าดาบค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ควีนเหรียญนะความรักครั้งใหม่ของคุณครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่เข้ามาแล้วจะทำให้คุณนะคะเขาเรียกว่ากล้าที่จะเปิดใจให้กับเขา หลังจากที่ได้เรียนรู้ได้ทำความรู้จักกับเขามานะคะหลังจากที่เขาได้พิสูจน์ตัวเขาเองนะคะว่าการเข้ามาของเขาเขาชัดเจนเขาจริงจังเขาจริงใจกับคุณนะ นะคะก็เลยอยากจะกล้าเขาเรียกว่าทำให้คุณกล้าที่จะเปิดใจมีความรักครั้งใหม่กับคนใหม่ที่เป็นคนไกลคนนี้ นะคะ คุณจะกล้าเปิดใจคุณจะลืมเรื่องราวในอดีต นะคะคุณจะลืมเรื่องราวความเจ็บปวดที่คุณเคยเจอมา และเขาจะทำให้คุณ เขาเรียกว่ากล้าที่จะก้าวออกมานะคะกล้าที่จะก้าวออกมาจากความกลัวของคุณได้อะนะคะแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นกับคนใหม่ ที่เขาจะค่อนข้างรักและให้เกียรติคุณมากๆแล้วบทสรุปความสัมพันธ์คุณกับความรักครั้งใหม่จะเป็นยังไงบ้างไพ่3ใบ ไพ่ควีนไม้ค่ะ ไพ่6เหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่อัศวินดาบเขาจะชัดเจนกับคุณมากๆเขาจะเข้าหาคุณหนักมากนะคะ ไพ่ควีนไม้เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขายิ่งเวลาเขาได้พูดกับคุณมากขึ้นเท่าไหร่นะคะเขายิ่งได้คุยกับคุณมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเขายิ่งมีความรู้สึกว่าเขามั่นใจในความรู้สึกเขามากว่าเขาเลือกคนไม่ผิด ไพ่หกเหรียญนะคะเขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากๆนะเขาจะทำให้คุณรู้สึกได้เลยแหละว่าคุณมีความสำคัญกับเขาไพ่อัศวินดาบนะคะเขาจะเข้าหาคุณ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณส่งข้อความหาตลอด คุยชวนคุณคุยตลอด และที่สำคัญ ถ้าคุณกับเขาเป็นรักทางไกล คุยกันไม่นาน เขาจะเดินทางมาหาคุณเลยค่ะ นะคะคุยกันไม่นานเขาจะมาหาคุณเลยเขาจะวางแผนการเดินทางมาเจอคุณเลย จะเข้ามามอบความชัดเจนจะเข้ามามอบความจริงจังและจริงใจให้กับคุณได้มั่นใจในตัวเขาได้มั่นใจในความรักครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้นความรักครั้งใหม่ของคุณคุณจะได้เริ่มต้นความรักกับคนใหม่ค่ะ